ก็เป็นอีกคู่หนึ่งที่ชนกันหนุกนะครับ ตัวรองก็มันสู้ครับ ตัวต่อก็สู้ครับ สู้กันมันคู่นี้ ใช้เวลา 15 นาทีครับ 15 นาที ในที่สุดแล้วก็หล่อเล็กครับ หล่อเล็ก หล่อตะวิด หล่อไม่มากนี่ครับ ก็เป็นฝ่ายชนะนะครับ โหนดหลังขาวตระกูลเพชรยอดเกรียงไกร จากค่ายโควิเชียรชัย ทวีชุมพรครับ ของนายหัวเชียรครับ ของนายหัวเชียรก็เป็นฝ่ายชนะนะครับ
ชนกันระหว่างแดง
บรรยากาศครับ บรรยากาศภายในสนามชั้น 1 ทุ่งโพธิ์ครับ สนามทุ่งโพธิ์ชั้น 1 ครับ ก็ฝนก็ตก วัวก็หนุกครับ ก็ชนไม่มากนะครับ ชนกัน 220,000 บาทครับ โหนดหลังขาวตระกูลเพชรยอดเกรียงไกรครับ เรือหล่อเล็กก็เป็นฝ่ายชนะลายเพชรกำแพง จากบ้านโคกเหล็กนะครับ หล่อไม่หล่อแหละ ตอนนี้พวกผ้าแดงตา นี่เห็นไหม นายหัวเชียรครับ นายหัวเชียร หัวหน้าค่ายครับ เลยจะเป็นพระเอกในยูทูบมัน เข้าใจไหม ในยูทูบของอาจารย์เดิมมันสมาชิก 100,000 แล้วเนาะ ครับนี่ครับ นี่ครับ ชาวี นี่ครับ ชาวี นี่ เทไม่เทกันเลย เอาเองกันแล้วกัน ครับแล้ว นี่ครับแล้ว รอแล้วกันเลย